กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์ มาไพศาลศิลป์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเขตอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านประธานครับในเรื่องราวของปัญหาที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยตามที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับในทุกท่านได้อภิปรายมานั้นเนี่ย มันเป็นประเด็นที่เหมือนเหมือนกันในทุกๆบริบททุกๆพื้นที่ของแต่ละแห่งนะครับซึ่งตัวผมเองเช่นเดียวกันครับก็คงจะเหมือนกับท่านประธานแล้วก็เพื่อนๆสมาชิก ในที่แห่งนี้ทุกๆคนโดยเฉพาะผมเองได้ติดตามมาตั้งแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกก็คือเมื่อสมัยที่ ยี่สิบห้า ครับจนกระทั่งวันนี้ พี่น้องประชาชนรวมถึงพวกเราก็ยังคงเฝ้าติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยนะครับเพื่ออะไรครับท่านประธานหนึ่งตามที่พวกเราได้นำเสนอกันว่าประชาชนเขาทุกข์แน่นอนครับ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย นะฮะไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง ถามว่าทุกข์ยังไงครับนอกจากนอกจากคำว่าไม่มีนะฮะทุกข์เพราะว่าตัวของประชาชน ที่อาศัยอยู่ในที่นั้นนะครับได้ทำกินกันมา ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ อย่างที่เพื่อนสมาชิกพูดอีกแล้วครับ บางที่ นะครับบางครอบครัวทำกินกันมาเป็นร้อยปีตั้งแต่บรรพบุรุษจนกระทั่ง มีสภาสสนะครับมีการจัดตั้งสภามากี่ยุคกี่สมัยแล้วครับ ผมเองพูดติดตามมาตลอด เมื่อเดือนที่แล้วก็พูดกับท่านประธาน วันนอร์เช่นเดียวกันครับว่าในสมัยของท่านประธานวันนอร์ท่านก็มีดำริ คงมีความต้องการที่จะแก้ไขวันนี้ผมก็คงจะไม่อารัมภบทเยอะแล้วก็คงจะไม่พูดในรายละเอียดอย่างเป็นทางการแต่ผมอยากที่จะมานำเสนอครับ ว่า เหตุเหตุไฉนครับเราจึงอยากที่จะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นสมาชิกฝ่ายรัฐบาลหรือสมาชิกฝ่ายค้าน ในสมัยที่แล้วจนถึงสมัยนี้ทุกคนอยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้จบ จริงไหมครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นครับ สมัยนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราถามกลับกันว่าแล้วทำไมในทุกๆสมัยเลย ถึงแก้ไขกันไม่จบสักทีทั้งทั้งที่มีกรรมาธิการ มีกรรมาธิการวิสามัญนะครับมีทั้งกรรมการกรรมาธิการสามัญและก็วิสามัญทำไมไม่จบ เพราะว่า วนอยู่เดิมครับ ซ้ำอยู่เดิมครับ ผมเคยนำเสนอและก็อยากจะนำเสนอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าวิธีที่เราจะแก้กันง่ายๆครับ เราเอาในสิ่งที่เคยศึกษามาแล้ว เอาขึ้นมาเถอะครับท่านประธาน เอาขึ้นมาก่อนเลย ผมยกตัวอย่าง ในทุกๆจังหวัดจะมีกบกบลนะครับกบลกจ เพราะนั้นเนี่ย ให้เอา ส่วนที่ผ่านการพิสูจน์สิทธิ์ ขึ้นมาก่อน หยิบยกเลยครับ นอกเหนือจากการผ่านการพิสูจน์สิทธิ์แล้ว นะฮะก็ยังจะมีในอีกหลายๆส่วนที่ทับซ้อนกันเพราะว่าที่ดินนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ที่ราชพัสดุนะฮะไม่ใช่มีแค่ที่ของทหารไม่ใช่มีแค่ที่ของอุทยานมันเป็นที่ทับซ้อนกันเยอะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยากจะนำเสนอว่าก็ให้เจ้ากระทรวงแต่ละกระทรวงนั้นเนี่ย มาคุยกันครับ ในส่วนที่ประชาชนเขาเข้าไปทำกินอยู่อาศัยกันมานานแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกันดี ให้เขาไม่โดนข้อหาบุกรุก วันนี้มันเจ็บเหลือเกิน กับ ที่ดิน ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆมรดกตกทอด จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแต่เขาโดนคำว่าบุกรุกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอยากจะนำเสนอว่าให้รัฐบาลครับ ผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยคนปัจจุบันท่านชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งกับดูแลที่ดิน ท่านบอกว่าเราพร้อมจะทับขึ้นมาลำดับเลยครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วการพิสูจน์สิทธิ์แล้วยังจะมีบอกดินหนึ่งบอกดินสองบอกดินสามที่รัฐบาลที่แล้วใช้เทคโนโลยี จับ จี พี เอส เข้ามาทำมันก็มีอยู่ใน record แล้วท่านประธานครับ นะแล้วนอกเหนือจากนั้นปัญหาและอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คืองบประมาณ เมื่อปีที่แล้วครับ งบประมาณของกรมที่ดินนะได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้นแต่ไม่เยอะครับ เพียงแค่แปดสิบกว่าล้านแต่ภาพกลมๆ หกพัน กว่าล้านถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดแล้วถามว่าแปดสิบกว่าล้านจะทำอะไรได้บ้างท่านประธาน วันนี้ ปัญหาในฐานะที่ผมเคยนั่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยแล้วก็ได้บวกกับได้รับฟังปัญหาของข้าราชการในส่วนของกรมที่ดินครับ ไม่มีบุคลากร ที่เพียงพอ โดยเฉพาะชุดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินชุดรางวัด นะครับผมเคยพูดในสภาแล้วก็ติดตามครับ ว่าในสมัยก่อนเนี่ยทั้งประเทศไทย มีชุดเดินสำรวจออกโฉนดเพียงสิบสามชุด ยังไม่พอต่อการทำงานเลย และวันนี้ ชุดเดินสำรวจผมได้ยินว่าเหลือเพียงหกชุด นะผมก็จะไม่ ก้าวย้อนกลับไปโทษรัฐบาลไหนๆก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะฝากกับทางท่านประธานโดยสรุปถึงรัฐบาลนี้และก็ถึงพวกเราทุกคนครับว่าเราต่างมีหัวใจอันเดียวกันที่จะต้องการให้พี่น้องประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินและผมขออีกนิดหนึ่งครับ ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จะเสริมจากท่านศักดานะฮะซึ่งผมก็พูดในสมัยที่แล้วว่านอกเหนือจากการที่ถ้าอันไหนเราไม่สามารถออกโฉนดได้ นะครับแต่เรายังมีเปิดโอกาสได้คือให้ประชาชนที่ทำกินตรงนั้นเช่า วันนี้ผมขอพูดเป็นครั้งที่สามแต่เป็นครั้งแรกของสมัยที่ยี่สิบหกแห่งนี้ครับมีตัวอย่างให้เห็นแล้วอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่สวนผึ้งครับเป็นที่ดินในของทหารนะครับที่ทหารใช้ในการทหารอยู่แต่ว่าทหารไม่ได้ใช้อะไรครับ ทหารจึงออกเอ่อตกลงนะครับในส่วนของเอา พัสดุในส่วนของพัสดุหรือกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงกลาโหมนะฮะมาคุยกันกับมหาดไทยจนกระทั่งให้ประชาชนที่ทำกินตรงนั้นทำกินอย่างถูกต้องโดยการให้เช่าและนอกเหนือจากนั้นครับเขาไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของนายทุนในสัญญาเช่าหรือว่านิติกรรมนั้นเนี่ยสามารถเอาไปทำธุรกรรมกับสถาบันทางการเงินได้ผมหวังว่าในประเด็นที่ผมพูดนี้จะได้ยินไปถึงคณะผู้บริหารและพวกเราจะมาช่วยกันครับไม่ให้พี่น้องประชาชนโดนคำว่าบุกรุกอีกต่อไปขอให้มันจบที่รุ่นเราที่ยี่สิบหกจริงๆครับขอบพระคุณครับ